แมตช์นี้เจอฝั่งตรงข้ามไม่มี roam แต่มี2 mage ซึ่งต้นเกมทีมพวกเจ๊ก็ถูกกดรัวๆ แล้วยิ่งเจ๊หยิบอีชามาแล้วดู ulti ของอีชาสิปาตุ้มลงไป ไม่ว่าจะเป็นลิเลียนาหรือวีรานางก็หนีออกไปจากวงนั้นได้แหมและสงสัยว่าเพราะแบบนี้ละมั้งพวกนางถึงได้เหิมเกริมมากันเป็นแพ็คคู่แล้วค่ะจะได้ป้อมกลางทั้งที่เจยืนเฝ้าหัวเดอยู่ช็อตนี้เองนะมูราดก็เข้ามาปาด และเมื่อลิเลียนาเห็นเลือดพวกเจ๊เหลือแค่นี้ค่ะจะมาปิดนาน แต่เป็นไงล่ะจ๊ะโดนเฟอร์บอลดิฉันตบตายคาที่ไปเลยนะสิ บอกไว้เลยนะจ๊ะถึงแม้ว่าเจ๊จะถูกลวงตายบ่อยในต้นเกม หรือแม้แต่ว่า ulti เจ๊ว่าแกจะหลบได้เนี่ย แต่เรามีของสักนิดนึงเถอะแค่นี้เจ๊ก็ไม่หวั่นแม่หวั่นมามากแล้ว งานลาสเนี่ยของถนัดเลยจ้ะด้วยความที่ทางนู้นไม่มี roam โดน ulti ของลาวิลไปก็ stun ยาวนานสิจ้าเนื่องจากไม่มีใครกดล้างให้ ด้วยเหตุนี้เองในช่วงกลางเกมเนี่ยทีมพวกเจ๊จึงมีจังหวะที่สามารถสวนกลับพวกเขาได้บ้าง แต่เดี๋ยวก่อนหากหนูยังไม่เชื่อว่าการไม่มี roam คอยกดล้างให้มันสำคัญตรงไหน ขอให้ดูที่ช็อตนี้จริงๆแล้วเจ๊ควรจะเป็น kill ที่2ของลิงไป แต่ก็เพราะว่าลาวิลมา stun เขาเอาไว้ลิงเลยโดนเฟอร์บอลเจ๊ตบตายไปแทน คือบอกตามตรงเลยนะหนูยิ่งเวลาผ่านไปแต่ละคนเขาก็มี item กันแล้วใช่ไหมจังหวะเล็กๆน้อยๆบางครั้งเนี่ยถ้ามันสะดุดก็ทำให้เกมพลิกไปได้แล้วและก็อย่างที่เห็นจากเมื่อกี้ป้อมพวกเขาอยู่กันเต็มที่ ตอนนี้ก็ถูกพวกเจ๊ dive ป้อมเขาคืนจนป้อมเขาลดลงเหลือประมาณเท่ากับพวกเจ๊แล้ว ยิ่งช็อตนี้เองทีมพวกเจ๊มีโอกาสได้เอา Dark Slayer ตัวนี้มาครอบครองและแน่นอนว่าได้ Dark พวกเจ๊ก็ได้ป้อมเพิ่มมาอีกยังแต่ว่าจังหวะนี้เองอเลนเนี่ยทุ่มสุดตัวกะจะไปได้ป้อมบนเขาให้แตกแน่นอนว่าอเลนทำสำเร็จแต่ว่าก็แลกมากับชีวิตของเขา ซึ่งมันไม่ใช่ timing ที่ดีสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นนาทีที่ God Slayer เกิดยังดีที่บัตเตอร์ไฟซึ่งพยายามจะไปได้ป้อมกลางนั้นสามารถชิงหนีออกมาก่อนได้ทัน แล้วแวบมาดูกันที่การเงินนิดนึง ตอนนี้ทีมโปรเจก็ไล่ตามหลังพวกเขามาอย่างสูสีแล้วจากที่ตอนต้นเกมถูกทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นแต่อย่างไรก็ตามในขณะที่กำลังโซนพื้นที่เพื่อรอเตรียมเอา God Slayer นั้นป่ากับเจ๊ก็มีอันให้ได้กลับบ่อทางลัดสมาชิกที่เหลือในทีมก็เลยทำการเคลียร์เลน จากนั้นก็มุ่งหน้าตรงไปที่ God Slayer แต่ก็ไม่ทันแล้วมูราดได้เอา God Slayer ตัวนี้ไปครอบครอง เพียงแต่พอได้ God แล้วมูราดกับชิงหนีไม่ทันถูกมวยกับลาวิลเนี่ยเข้าไปรุมปิด kill ไป ดังนั้นพอมูราดตาย God Slayer ทีมฝั่งตรงข้ามก็เลยถูกปล่อยออกมาโดยอัตโนมัติซึ่งถ้าพูดกันตามตรงมันไม่ใช่ timing ที่ดีสักเท่าไหร่เพราะทีมฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ทำเลนเลย อย่างที่เห็นหนูดูในแบบนะจ๊ะ creep เลนบนของโปเจเนี่ยดันไปป้อมพวกเขาสูงมาก สุดท้ายแล้วแทนที่พวกเขาจะได้มารวมเดินกับ God Slayer ตรงกลางก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องแบ่งกำลังไปเคลียร์เลนต่างๆ ท้ายที่สุดแล้ว God Slayer ตัวนี้ก็เลยถูกทีมพวกเจ๊เคลียร์ไปอย่างง่ายดายและแน่นอนว่าเกมก็ดำเนินมาถึงนาทีที่ God Slayer ตัวถัดไปกำลังจะเกิดช็อตนี้เองอเลนที่อยู่มุมบนก็กำลังจะถูกทุกคนรุมยำตีน แน่นอนว่านางไม่สามารถทานทนได้แต่ด้วยความที่มีเกราะเกิดนางก็เลยเกิดขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ด้วยพลังของ ulti ลาวิลเจ้าเก่าทำให้ฝั่งตรงข้ามถูก stun เอาไว้จนกระทั่งอาเรนมีจังหวะให้ได้สวนกลับ สุดท้ายลิเลียนาก็เลยขิดไปในส่วนของมูราดนั้นเหมือนจะหนีรอดแต่กลายเป็นว่าบัตเตอร์ไฟทีมเจเข้ามาซ้อนทัน แล้วก็ส่งนางกลับบ่อทางลัดไป หลังจากนั้นทีมโปรเจก็มุ่งหน้าลงมาตรงเลนกลาง เพื่อเตรียมจะโซนพื้นที่เอา God Slayer แต่ด้วยความที่เลนกลางเนี่ย creep มาถึงแล้วพวกเราก็เลยเดินตาม creep ไป ใครจะไปคาดคิดว่าเมื่อไปถึงจะมีจังหวะให้ราวิลได้ปิดคิววีราทั้งยังได้ของแถมไปชีวิตของไวโอเลตแน่นอนทีมฝั่งตรงข้ามเหลือลิงคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่สามารถทานพวกเจได้ในที่สุดพวกเจก็เลยขึ้นบอมใหญ่ว่าเขาแล้วก็ไปฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้ะหนูตำแหน่งโรมมิ่งใครคิดว่าไม่สำคัญลองขาดมันไปสักครั้ง อาจจะทำให้พังแล้วก็แพ้แบบทีมฝั่งตรงข้ามของพวกเจได้เลยนะจ๊ะ